บาตรของอาตมานี้เมื่อโยนขึ้นสู่นภาอากาศแล้วก็ขออย่าให้มีผู้ใดค้นหาพบ ยกเว้นพระภิกษุอชิตะผู้เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูลบรมโพธิสัตว์ในกาลภายหน้าเพียงรูปเดียวเท่านั้น ทรงกระทำซึ่งพระพุทธาธิษฐานดังนั้นแล้วก็ทรงโยนบาตรใบนั้นขึ้นไป บาตรใบนั้นก็ลอยละลิ้วสูงขึ้นสูงขึ้นสู่ท้องฟ้านภาอากาศหายลับไปท่ามกลางสายตาของพระทุกรูปและของพระนางมหาประชาบดีโคตมีตลอดจนบริวารซึ่งอยู่ในสถานที่นั้นทั้งหมดทั้งปวง จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสประกาศขึ้นว่า ภิกษุทั้งหลายหากท่านใดมีความสามารถก็ขอให้จงไปตามเอาบาตรของอาตมาที่ลอยหายไปนั้นกลับคืนมาเถิดครั้งนั้น พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวาก็ทูลขึ้นว่า หม่อมฉันขออาสาไปตามหาบาตรเองพระพุทธเจ้าข้าแล้วพระสารีบุตรก็ใช้อรหันตฤทธิ์ของท่านเหาะลิ่วๆขึ้นไปยังท้องฟ้าท่ามกลางสายตาที่ตื่นตะลึงของพระนางมหาประชาบดีและบริวารตลอดจนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ท่านพระสารีบุตรเหาะไปตามหาทั่วฟ้าแต่ก็ไม่พบจึงเหาะกลับลงมาทูลว่า ไม่พบพระเจ้าข้าหม่อมฉันหาทั่วฟ้าแล้วไม่พบเลยขอให้ท่านโมคคัลลานะซึ่งเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายผู้เป็นเอตทัคคะทางด้านฌานฤทธิ์จงไปหาบ้างเถิด พระโมคคัลลานะได้ฟังดังนั้นก็ขอพระบรมพุทธานุญาตเหาะลิ่วๆขึ้นไปแสวงหาบาตรของพระพุทธองค์ที่หายไปจนทั่วฟ้าแต่ก็ไม่มีพระโมคคัลลานะเหาะออกไปจนพ้นเขตจักรวาลพ้นเขตชมพูทวีปไปทั่วดวงดาวน้อยใหญ่แต่ก็ไม่ผ่านพบเลยผลที่สุดก็ต้องเหาะกลับลงมากราบทูลเช่นกันว่า ไม่พบพระเจ้าข้าหม่อมฉันหาทั่วแล้วทั่วจักรวาลแล้วนอกจักรวาลก็แล้วก็ไม่พบเลยส่วนพระอรหันต์รูปอื่นๆซึ่งต่างก็มีฤทธิ์มากไปหาดูก็ไม่พบเช่นเดียวกันเป็นที่น่าประหลาดน่าอัศจรรย์และตื่นเต้นแก่พระนางมหาประชาบดีโคตมีพร้อมทั้งบริวารทั้งปวงในที่สุดเมื่อไม่มีพระอรหันต์รูปใดในที่นั้นหาบาตรใบนั้นคืนมาได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงหันมาทางพระอชิตะภิกษุผู้บวชใหม่ซึ่งนั่งอยู่ปลายแถวทรงตรัสขึ้นว่า ดูก่อนอชิตะเธอจงแสดงความสามารถของเธอนำบาตรของเราตถาคตกลับคืนมาเถิด พระดำรัสของพระพุทธองค์สร้างความแปลกพระทัยให้กับพระนางมหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยเหล่าบริวารเป็นอันมากต่างคิดพิศวงในใจว่าแม้พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธานุภาพทั้งปวงยังเหาะไปตามหาบาตรไม่พบเลยแล้วพระภิกษุหนุ่มน้อยผู้บวชใหม่รูปนี้จะหาพบได้อย่างไรเล่าอิทธิฤทธิฌานสมาบัติใดๆก็ยังไม่มีก็พากันต่างนิ่งเงียบไปตั้งใจคอยดูเหตุการณ์ บัดนั้นพระภิกษุหนุ่มอชิตะได้ยินพระดำรัสของพระพุทธเจ้าดำรัสสั่งให้หาบาตรพระภิกษุหนุ่มก็ฉุกคิดว่าคงจะมีพระประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นพุทธวิธีแน่นอนดังนั้นเราจะขอทำตามพระบัญชาตามวาสนาบารมีของเรา ดำริดังนั้นแล้วก็ก้มกราบนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเดินก้มๆนอบน้อมออกไปยืนเบื้องหน้าแงนคอมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วตั้งจิตทำสัตยาธิฐานภายในใจของตนขึ้นว่าอาตมานามว่าพระอชิตะภิกษุบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนามุ่งสร้างบารมี10ประการสู่พระโพธิญาณปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อช่วยเหลือนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากวัฏสงสารเข้าสู่แดนพระนิพพานในอนาคตการประดุจดังพระบรมศาสดาพระมหาสมณโคดมจอมไตรของอาตมาพระองค์นี้นับแต่บวชเข้ามาอาตมาได้พยายามรักษาศีลสร้างกุศลบารมีด้วยดีด้วยความมุ่งมั่นสู่พระโพธิญาณขออำนาจแห่งการกล่าวคำสัตย์นี้จงนำพาให้บาทของพระบรมศาสดาได้เลื่อนลอยกลับคืนมาสู่มือทั้งสองของอาตมาณบัดนี้ด้วยเถิดอธิษฐานดังนั้นแล้วอชิตะภิกษุหนุ่มก็ยื่นมือทั้งสองข้างออกไป แล้วฉับพลันทันใดก็บังเกิดปาฏิหาริย์บาตรซึ่งหายไปอย่างไร้ร่องรอยนั้นลอยลิ่วๆกลับลงมาแล้วค่อยๆบรรจงหยุดลงที่มือทั้งสองข้างของพระอชิตะซึ่งคอยรับอยู่ในทันที พระนางมหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยบริวารตลอดทั้งหมู่ชนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพากันอัศจรรย์ใจอย่างสุดประมาณพากันอุทานขึ้นว่า โอ๋หนอพระคุณเจ้าพระภิกษุหนุ่มบวชใหม่รูปนี้มีบุญญาบารมีมากมายจริงหนอน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ลำดับนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสพยากรณ์ขึ้นท่ามกลางหมู่สงฆ์และสาธุชนขึ้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระอชิตะภิกษุหนุ่มผู้นี้เป็นผู้สร้างบารมีปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคหน้าแห่งภัทรกัปนี้เธอผู้นี้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรจะได้ตรัสรู้ธรรมใต้ร่มไม้กากระทิงในเวลาอรุณสมัยแห่งวันขึ้น15ค่ำเดือน6วิสาขปูรณมี พระนางมหาประชาบดีได้ฟังดังนั้นก็ปลื้มปิติยิ่งนักความเสียพระทัยน้อยพระทัยสูญหายไปจนหมดสิ้นกลับกลายเป็นความศรัทธาปลื้มปิติยินดีที่รู้ว่าตนเองได้ถวายผ้าอันเลิศแล้วแก่พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรโดยมิได้คาดฝัน ทั้งนี้เป็นเพราะพระมหากรุณาของพระพุทธองค์โดยแท้ พระนางมหาประชาบดีโคตมีทรงปลาบปลื้มเป็นล้นพ้น ก้มลงกราบพระทศพล น้ำตาเอ่อไหล ซาบซึ้งสุดจะพรรณนา แล้วทูลลากลับไปด้วยความปีติสุขใจยิ่งนัก ลำดับนั้น พระอชิตะหน่อเนื้อพุทธางกูร ได้น้อมนำผ้าใหม่ทั้งสองผืนเข้าไปกราบบังคมทูลต่อพระพุทธองค์ว่า จะขอนำผ้าสองผืนนี้นำไปกางเป็นเพดานเบื้องบนพระคันธกุฎี ส่วนอีกผืนหนึ่งจะฉีกแบ่งออกเป็นสี่ส่วน เพื่อผูกเป็นม่านให้ย้อยลงมาที่มุมเพดานทั้งสี่ทิศเป็นพุทธบูชา พระบรมศาสดาทรงประทานพระบรมพุทธานุญาต พระอชิตะภิกษุจึงได้ขึงผ้าเพดานและผูกม่านภายในพระคันธกุฎีจนสำเร็จดังความประสงค์ สำเร็จแล้วก็ยืนเพ่งพินิจดูผลงานอันเป็นบุญใหญ่ของตนด้วยความปีติศรัทธาในการได้สร้างบุญญาบารมี คือปรารถนาจะบรรลุธรรมโพธิญาณในอนาคตกาลแห่งภัทรกัปเบื้องหน้าโน้น พระอชิตะภิกษุหนุ่ม หลังจากที่ได้รับพุทธพยากรณ์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นแล้ว ท่านก็พากเพียรปฏิบัติสร้างกุศลบารมีธรรม 10 ประการด้วยความมุ่งมั่นตราบจนสิ้นอายุขัย ครั้นจุติจากชาติของพระอชิตะในสมัยพุทธกาลนั้นแล้ว ท่านก็ได้ไปปฏิสนธิเป็นเทพบุตรโพธิสัตว์อยู่ ณ สรวงสวรรค์ชั้นดุสิตาภูมิ จวบจนกระทั่งทุกวันนี้ รอคอยหาโอกาสที่จะกลับคืนมาบังเกิดเป็นมนุษย์ แล้วสร้างพระบารมีให้ไพบูลย์ เพื่อเป็นพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป